ไปโรบินสัน
แล้วเงินอยู่ไหน เอาเงินออกมาโชว์เร็ว
เส้นนู้นใช่ไหมครับ ครับ เดี๋ยวออกนี้
ไม่มีตังค์อะไปไหนไม่ได้
ครับ
อยู่ที่บ้านไม่มีตังค์เลย
โอ้แล้วเราจะไป
คุณพ่อตังค์อยู่ไหน
โอ้คุณพ่อบอกว่าไงลูกเวลาเราขออะไรใครเราต้อง
ถ้าจะให้มองเนี่ย ถ้าจะให้มองเนี่ยน่าจะทางนี้น่าจะใกล้กว่า
อ่างทองนะ
คุณพ่อคะ
ทองเนี่ยน่าจะใกล้กว่า
ตังค์อยู่ไหนเอามาให้หนูดิ
แต่ไปโน่นมันวิ่งขึ้นเหนือไปก่อน
ขอดูดู
อืม เดี๋ยวคุณพ่อคุยคุณตาย
ถึงจะลง
ขอหนูดูตังค์
ทาง ทางมันจะไม่ค่อยกว้างเหมือนทางอ่างทองนะฮะถ้าเกิดอ่างทองก็ดีกว่าครับครับ ก็คุณพ่อบอกคุณพ่อคุยคุณตาอยู่ไงลูกหืม น้องเอมจะเอาตังค์ไปทำอะไรล่ะครับ
เอาไป ซื้อบัตร
ซื้อบัตรอะไรครับ คุณแม่มาแล้วลูก หลบหลบเร็ว